เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไม่รู้อย่าง <coughs> ขอโทษทีไม่เป็นไม่สบายมันหลายวันแล้วค่ะนานเลย เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไปตีกอล์ฟมา แม่เพ็ญคิดว่าต้องเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่มานานแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันพูดไม่ได้ แม่เพ็ญกะว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้มานานแล้วค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญดูโทรศัพท์ ชื่ออดีตสามีขึ้นค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ว่าไม่มีธุระอะไรแล้วนะแต่ก็มีอยู่ค่ะลูกสาวคนโตไปแล้วก็ยังมีลูกสาวคนเล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วเอ่อ แกมีปัญหากับลูกสาวคนเล็กเพราะว่าลูกสาวคนเล็กอยู่ที่บ้านนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะลงไปหาแก แม่เพ็ญก็คิดว่าแกอยู่ที่นู่นที่จอดรถไกลๆนู่นนะคะเพื่อนๆแต่บอกว่าแกบอกว่าอยู่ข้างล่างนี่เองอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าประตูนี่เองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญต้องลงไปหาแก เพราะว่าแกมีดราม่ากับ กับลูกคนเล็กมานานแล้วค่ะปัญหามันยังไม่ หมดเดี๋ยวแม่เพ็ญลงไปคุยกับแกแกบอกว่าให้แม่เพ็ญอะลงไปคุยต่อหน้าต่อตาซึ่งซึ่งหน้ากันเลยไม่ต้องคุยกันทางโทรศัพท์เพราะว่าเราคุยกันทางโทรศัพท์หลายครั้งแล้ว ถ้าแกไม่วางหูแม่เพ็ญก็วางหูเพราะว่าทะเลาะกันทุกครั้งค่ะเพื่อนๆแกเลยมาถึงหน้าบ้านเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวแม่เพ็ญลงไปค่ะไปค่ะไปกับแม่เพ็ญไปสู้กัน ไปสู้กันเรียกว่าไปสู้กันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเมื่อกี้ แม่เพ็ญได้ลงไปคุยกับอดีตสามีค่ะ พอแม่เพ็ญไป ถึงแกก็บอกว่า ให้เข้าไปนั่งในรถเดี๋ยวคุยกันในรถ คุยกันซึ่งซึ่งหน้า แกว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อน แกบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากยังไงฉันก็ต้องคุยกับเธอให้ได้ แกว่าอย่างนั้นนะคะแกบอกว่าเธอน่ะเป็นแม่ฉันน่ะเป็นพ่อยังไงเราก็ต้องคุยกัน แม่เพ็ญก็เข้าไปนั่งในรถค่ะเพื่อนๆพอเข้าไปนั่งในรถแกก็ คุยค่ะ คือใส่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  ทีนี้แม่เพ็ญจะตอบมั่งพออ้าปากปุ๊บแกก็คุยทับเลย และแกก็ถามแม่เพ็ญเรื่องนั้นเรื่องนี้พอแม่เพ็ญ จะพูดปุ๊บพูดยังไม่สุดคำแกก็ ทับทับเลยและแม่เพ็ญก็เลยบอกว่าเวลาเธอพูดอะไรมาหรือถามอะไรมาเวลาฉันอ้าปากพูดทีไรเธอก็พูดทับถม ฉันจะเป็นผู้ฟังดีกว่า แม่เพ็ญเลยว่าอย่างนี้ แกก็เลยพูดค่ะพูดต่อพูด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  และแกก็ถามแม่เพ็ญเรื่องลูก ถามเป็นบางอย่างค่ะและแม่เพ็ญก็ตอบ บางอย่างก็ตอบ บางอย่างก็ไม่ตอบค่ะเพื่อน ที่ตอบได้ก็ตอบที่ตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบค่ะ อีกอย่างหนึ่งเขาอยู่ด้วยกันเขาก็เป็นฟืนเป็นไฟ นี่แหละแม่เพ็ญถึงได้เอ่ยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะว่า ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ไม่น่าอยู่ด้วยกันเลย แม่ก็ถามลูกเหมือนกันเลยค่ะว่า ทำไมไม่กลับไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ลูกไม่เคยตอบเลยค่ะแม่เพนถามแล้วแกก็ไม่เคยตอบเขาก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแม่เพนค่ะ แล้วเขาก็จะอยู่อีกตั้งหลายเดือนอยู่กับพ่อแต่อันนี้แม่เพนไม่ได้บอกกับพ่อนะคะที่อดีตสามี มาแม่เพนนี้ เขาก็คิดว่า แม่จะรู้เรื่องของลูกทุกอย่างเรื่องส่วนตัวเรื่องโรงเรียนเรื่องงาน ความจริงแม่เพนไม่รู้เรื่องของลูกเลย รู้แต่เฉพาะเรื่องที่เขาบอก แล้วแม่เพนจะขยับไปลึกๆไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเขาบอกใช่ก็ใช่เขาบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่ คือแม่เพนจะขยับเข้าไปถึงแก่นสารหรือความจริงของลูกไม่ได้ เพราะเขาก็ไม่ได้มาเปิดใจอะไรกับแม่ ยิ่งกับพ่อยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ทีนี้เมื่อเขาไม่เปิดใจกับแม่ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเขาโตแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ เวลาเราอยู่ห่างกัน เขาก็จะ take care แม่และแม่ก็ take care แกเราเกิดมาในครอบครัวเดียวกัน ก็เพราะว่าเรามีกรรมต่อกันค่ะ แล้วครอบครัวของแม่เพนกับอดีตสามีน้องโจลี่ไปแล้วแต่หินยังไม่เข้าที่ค่ะ หินก็ยังสั่งเพิ่งจะสั่ง แต่กว่าจะสั่งได้ ลูกคนเล็กก็เล่นตัวไม่เบาค่ะเพื่อนๆกับพ่อเขา เพราะว่าทั้งสองคนนั้นเขาเป็นคนไม่ลง รอยกัน แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราสามคนอยู่ด้วยกัน มันอาจจะช่วยได้นิดหน่อย แต่ รู้สึกว่า มันไปกันได้ยากค่ะเพื่อนๆแม่เพนมาถึงนี่แล้ว แม่เพนจะหวนกลับไปไม่ได้ แต่แม่เพนก็จะพยายามช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาโตกันหมดแล้วแม่เพนพูดอะไรไป มันไม่ถูกใจเขาทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดแม่เพนพูดความจริง คนนั้นก็ไม่ชอบคนนี้ก็ไม่ชอบ เมื่อเขาไม่ชอบให้แม่เพนพูดความจริง แล้วเขาจะมาหาแม่เพนทำไม แม่เพนปล่อยให้เขาพูดค่ะ เป็นชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพนนั่งเงียบเพราะว่าแม่เพนอ้าปากไม่ได้ เขาจะคุยประกบ แล้วสุดท้ายแม่เพนก็เลยถามว่า พอหรือยังคุยเสร็จหรือยัง แล้วแกก็ถามเธอไม่มีความคิดอะไรเลยเหรอ แม่เพนก็บอกว่า ความคิดน่ะมี แต่พูดออกไปแล้วมันผิดก็ไม่รู้จะพูดทำไม แม่เพนว่าอย่างนั้นค่ะ เวลาแม่เพ็ญพูดให้ความคิดเห็น มันผิดค่ะเพื่อนๆมันไม่ดีและแกทำไม่ได้อย่างเช่นที่แม่เพ็ญ จะบอกแกค่ะลูกสาวทำอะไร ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เพราะว่าเขาก็โตแล้ว อันนี้แม่แม่เพ็ญอะบอกทางพ่อ ให้ทำเอาหูทัวลม อย่ารู้อย่าเห็นให้เฉยๆเอาไว้ แต่ทีนี้พ่อก็ชอบทำอาการหมั่นไส้ใส่ลูก แล้วมันเหมือนกับว่า เอาไม้ขีดมาจ่อกันนะคะเพื่อนทางนั้นก็ไม่ขีดทางนี้ก็ไม่ขีด ขีดใครขีดมันจ่อใครจ่อมัน เอามาจิ้มกันเอง แม่เพ็ญไม่รู้จะว่ายังไงแม่เพ็ญมองเห็นเหตุการณ์ มองเห็นสถานการณ์ค่ะเพื่อนๆแล้วอดีตสามีบอกว่าตัวเล็กมาหาเธอทีไรเขาก็จะอารมณ์ดีทุกครั้ง แล้วพักหนึ่งเขาก็จะเป็นเหมือนเดิม เขาจะแว้งใส่ เขาเขาว่าอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆเธอกับตัวเล็กก็ยังมีความสุขมีโอกาสและมีเวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่กับฉันนี้ไม่มีโอกาสเลยต่างคนก็ต่างเดือดใส่กันนะคะเพื่อน แกก็มานั่งร้องไห้ค่ะ นั่งร้องไห้พูดไปก็ หายร้องไห้ พูดไปก็ร้องไห้อีกค่ะเพื่อนๆอันนี้แกก็ร้องไห้กับแม่เพ็ญหลายรอบแล้ว เรื่องนี้ค่ะเรื่องลูก แล้วแม่เพ็ญก็นึกถึง ลูกคนเล็กอะค่ะไม่อยากให้เขาทำบาปทำกรรม ไม่อยากให้เขาต่อเวรต่อกรรมกับบิดามารดานะคะเพื่อน แม่เพ็ญก็พยายามบอกพยายามสอน สอนได้ที่เท่าที่สอนบอกได้เท่าที่บอก เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่เปลี่ยนนิสัยเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็จะเอาชนะอย่างเดียวค่ะทีนี้ จะมาเอาชนะลูกมันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเอาชนะใครไม่เอาชนะไปเอาชนะลูก แม่เพ็ญก็จะดูแลลูกห่างๆจะเอามาอยู่ด้วยไม่ได้ค่ะ ถ้าเอามาอยู่ด้วยแม่เพ็ญก็จะต้องเลิกกับคุณลุงแม่เพ็ญกับคุณลุง อยู่ด้วยกันไม่ได้แน่นอนเรื่องมันยังไม่พ้นตัวค่ะเพื่อนๆแต่แม่เพ็ญก็สบายใจขึ้นเยอะ ที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์อย่างนี้ อดีตสามีร้องไห้บ่อย ในโทรศัพท์ก็ร้องไห้ และลงไปพูดครั้งนี้ก็ร้องไห้กับเพื่อนๆ ส่วนร้องไห้นั้นเขาเจ็บปวดกับลูกสาวของเขาเองแม่เพ็ญพยายามแก้พยายามบอก ทีนี้เขาก็ลามปามไปถึง วันที่แม่เพ็ญเดินทางออกมาค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาจะไม่เคยลืมจะไม่ให้อภัย เขาจะจำจนวันตายค่ะเพื่อนๆเขาพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเขาลงโทษเขาเองเขาก็เอ่ยค่ะเพื่อนๆว่าเงินสองหมื่นอยู่นอร์เวย์ไม่ได้หรอกและอีกอย่างหนึ่ง ลูกสาวมาเกาะแล้วก็ไม่ได้ช่วยออกค่าอะไรเลย แล้วลูกสาวนั้นก็ เอาตังไปจ่ายอพาร์ตเมนต์ที่อื่นแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยมือที่นั่นค่ะเพื่อนๆมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินเขาก็ยังมีที่พักที่ไป แต่ว่าเขาไม่ฉุกเฉินแล้วค่ะเพื่อนๆคือลูกเป็นนายหนูโตแล้วแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองด้วย สามารถอยู่คนเดียวได้แล้ว ก็ควรจะเคารพพ่อแล้วก็ช่วยเหลือ มีอะไรให้ช่วยก็ช่วย แต่ทีนี้พ่อเขามาบ่นให้แม่ฟังเป็นชั่วโมง สงสารอดีตสามีค่ะเพื่อนๆ แม่เพนอยากจะช่วยอดีตสามีมากแต่มันช่วยไม่ได้เมื่อมันช่วยไม่ได้แม่เพนก็ไม่รู้จะว่ายังไงเขาก็มานั่งขู่หลายครั้งค่ะ เขาขู่ แม่เพนเรื่องลูกลูกอยู่กับพ่อมันก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะทำอะไรยังไงนั้นมันก็เรื่องของเขาค่ะคิดว่าตัวเองนี่ถูกตลอดเขาก็จะไม่แก้อะไร เพราะว่าคนที่ถูกตลอดนั้นเขาไม่มีอะไรจะแก้นะคะเพื่อนๆแม่เพนน่ะ ไม่มีปัญหากับแก แล้วก็ไม่มีปัญหากับลูก ส่วนเรื่องหินของน้องจูลี่นั้น แกก็โทรต้องไม่รู้กี่รอบค่ะเพื่อนๆบนเรื่องลูกสาวให้ฟัง สุดท้ายก่อนที่จะ สั่งหินนะคะแม่เพนน่ะถ่ายรูปไปให้ลูก แล้วก็ถ่ายรูปไปให้พ่อด้วย วันเดียวกันเขาบอกว่า ไม่ต้องส่งอะไรไปให้พ่อส่งไปให้เขา คนเดียวก็พอ เพราะว่าความคิดของเขาอะมันไม่ตรงกันค่ะเพื่อนๆแม่เพนส่งรูปที่แม่เพนทำไปแล้วบอกอดีตสามีว่าแม่เพนส่งรูปให้แล้วทั้งสองคนได้รูปว่าหินมันจะออกมายังไง แม่เพนเลยบอกลูกสาวว่า ให้โอกาสวันนี้วันเดียวนะเพราะว่าแม่ส่งรูปไปให้พ่อและให้ลูก พร้อมๆกัน แล้วแม่ก็บอกว่าให้พ่อ สั่งหินจะเสร็จเพราะว่าอดีตสามีโทรมาหาแม่เป็นหลายรอบแล้วค่ะเรื่องนี้เขาบอกว่าอยากจะสั่งหิน น้องจูลี่ มันจะได้เสร็จเสร็จแม่เป็นก็อยากจะได้เสร็จเสร็จเหมือนกันค่ะเพราะว่า เขาโทรศัพท์มาตลอดมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยที่อดีตสามีจะโทรมาหาบ่อยๆจะส่งข้อความมาหาบ่อยๆมันก็ไม่ปกติหรอกค่ะเพื่อนๆแต่ทีนี้ ลูกสาวคนเล็กก็ไม่อยากให้พ่อสั่งหินนะคะเหมือนเขา รั้งเอาไว้เมื่อลูกสาวรั้งเรื่องการสั่งหินของ น้องจูลี่เอาไว้ พ่อก็ไม่อยากจะสั่ง เพราะว่าถ้าสั่งไปก็เป็นฟืนเป็นไฟอีกค่ะแม่ให้โอกาสหนูวันนี้นะในเรื่องสั่งหินแม่ส่งให้พ่อให้ลูกคนละรูปแม่บอกพ่อว่าถ้าเกิดไม่ได้ยินข่าวจากหนู ภายในวันนี้ แม่อนุญาตให้พ่อสั่งได้ พอวันหลังมาแม่เพ็ญเลยถามอดีตสามีว่า สั่งหินหรือยังแล้วอดีตสามีก็ตอบข้อความมาบอกว่ายังไม่ได้สั่งแม่เพ็ญบอกว่าได้ยินข่าวจากลูกสาวคนเล็กไหมแกบอกไม่ได้ยินข่าว ถ้าไม่ได้ยินข่าวก็สั่งเลยอดีตสามีตอบมาอีกค่ะบอกว่าเขาจะ เปลี่ยนสไตล์นิดหน่อยก็เลยต้องรอไปอีกแม่เพ็ญบอกว่าตามที่ส่งไปนั้นเธอมีสิทธิ์ที่จะสั่งเพราะว่าสั่งลูกไปแล้ว ถ้าเกิดเธอไม่สั่ง มันก็เรื่องของเธอ ถ้าเธอคิดว่าลูกยัง ยืดเยื้อยังลังเอาไว้อยู่ เธอเลือกเองว่าจะสั่งไม่สั่งเพราะให้เวลาเข้าไปแล้ววันหนึ่ง เรื่องมันน่าจะผ่านไปนานแล้ว แต่มันยังไม่ผ่านครับเพื่อนๆสุดท้ายก็สั่งแล้ว ก่อนที่จะสั่งนั้นแม่เพ็ญแคปข้อความแล้วก็ส่งไปข้อความเก่าที่เราคุยกันนะคะ แคปส่งไป แล้วแม่เพ็ญก็บอกว่าตัดสินใจเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เธอ แม่เพ็ญพูดกับอดีตสามีอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เพิ่งจะ สั่งหินไป ทีนี้ปัญหา ปัญหาเก่านะคะเพื่อน เรื่องหินนั้นอดีตสามีไม่โทรหรือว่าส่งข้อความมารังควานแม่เพ็ญอีกแล้วแต่รังควานเรื่องอื่น ก็เรื่องระหว่างแกกับลูกสาวคนเล็กไงค่ะ แกก็มาบอกหมดเลยค่ะเพื่อนๆ พอแม่เพ็ญจะพูดอะไรไป พูดไม่ได้ แถมแกยังมาขู่แม่เพ็ญด้วยแม่เพ็ญก็เลย บอกว่าเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วก็จะไป พอแกมาก้าวร้าวเรื่องที่มันเลยมาตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวออกมาค่ะเพื่อนๆแกยังเจ็บอยู่แกบอกว่าจะไม่ลืม แล้วก็เริ่มโทษแม่เพ็ญกับเพื่อนๆชีวิตเขาอ่ะเป็นอย่างนั้นเขาเปรียบเทียบว่า ความดีที่เราอยู่ด้วยกันนั้น มันเหมือนกระดาษ เอ สี่ ที่เธอจับมาแล้วมาทำเป็นปั้นๆแล้วก็โยนออกหน้าต่าง มันหายไปทั้งหน้าต่าง แกว่าอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็เลยบอกหมดหรือยัง โหแกหึนหันค่ะเพื่อนๆ แกโมโห แม่เพ็ญก็เลยออกมาจากรถค่ะ แล้วแม่เพ็ญก็เดินข้างถนนเดินมา ก็ก้มหน้า พอรถแก ผ่านมาแกก็ผ่านช้าๆค่ะ เลื่อนล้อช้าๆ แม่เพ็ญรู้เลยว่าทำไมต้องเลื่อนล้อช้าๆแม่เพ็ญก็เลยมองไปที่ รถของแก พอมองไปที่รถของแกแล้วแกก็ ใส่สายตาแข็งกับเพื่อนๆแกใส่สายตาแข็งแกขู่ด้วยสายตาจนสุดสายตาจนแกขับออกไปกับเพื่อน แกมองแม่เพ็ญ ขู่ด้วยสายตาโดยที่ไม่กระพริบแม้แต่นิดเดียว แกเป็นคนอย่างนี้ แล้วจะให้ลงกับลูกได้ยังไง ขนาดแม่เพ็ญยอมแท้ๆยังลงไม่ได้เลย แล้วยิ่งแกมาทำอย่างนี้ ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็บอกลูกสาวแล้วบอกว่าให้ไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง จนกว่าจะได้อพาร์ตเมนต์ใหม่ แกบอกว่าจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ แต่แกก็คงจะอยู่กับพ่ออย่างนี้แหละค่ะ สองคนนี้เขาทนจริงๆ แม่เพ็ญนะไม่ทนค่ะเพื่อนๆไม่อยากจะทน มันเสียสุขภาพจิต จะบ้าตาย จิตแม่เพ็ญน่ะไม่แข็งถึงขนาดนั้น แต่ลูกสาวกับพ่อเขาอะเขาแข่งกันว่าจิตใครจะแข็งกว่า ตอนแรกอะไม่เป็นห่วงสุขภาพจิตลูกสาวมากเลย แต่ตอนนี้เขาโตแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญทำอะไรไม่ได้ เขาเลือกของเขาเองแม่เพ็ญก็ต้องปล่อยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็พยายามจะสอนลูก แต่เมื่อแต่เมื่อ อืม <coughs> แต่เมื่อลูกยังไม่พ้นเขต <coughs> แต่เมื่อลูกยังไม่พ้นเขตของเขาเองแม่เพ็ญก็จะช่วยไม่ได้ เขาก็จะต้องข้ามเขตของเขาเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาโตแล้วแม่เพ็ญก็ไปตอแยไม่ได้ พ่อก็ตอแยไม่ได้ ไม่อยากให้ลูกมาเจออย่างนี้ ไม่อยากให้มีเจ้ากรรมนายเวรมาย้อนเขาอย่างนี้แม่เพ็ญก็ขอให้มันหยุดแค่นี้ค่ะเพื่อนหยุดกรรมหยุดเวรกันแค่นี้ ให้หยุดตรงที่พ่อเขา แล้วลูกอย่าได้มีอย่างนี้อีกต่อไปเลย ให้เขามีแต่สิ่งดีๆ คิดดีพูดดีปฏิบัติดีเป็นผู้กตัญญูกตเวทีโอเคค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็คงจะมาเล่าแค่นี้ค่ะแม่เพ็ญเสียใจกับเรื่องอย่างนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวมีตน และเป็นสายเลือดของเราเอง มาเป็นครอบครัวของเราเอง มันพูดยาก มันลำบากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้แม่เพ็ญอะกลัวอดีตสามีมากเลย กลัวเขาจะขับรถมาชนแม่เพ็ญนะคะ ก็แอบแอบแอบไปที่รถ ถ้าเกิดว่าเขาจงใจจะขับชนแม่เพ็ญอย่างน้อยก็มีรถกั้นเอาไว้อยู่แม่เพ็ญก็แอบรถข้างทางค่ะเพื่อน มันเป็นไปได้ค่ะ มันน่ากลัว เมื่อกี้เขาหุนหันมาก ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆ และขอบคุณทุกไอเดีย ขอบคุณทุกข้อคิด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์และให้ไอเดียและช่วยเหลือ และสนับสนุนให้กำลังใจแม่เพ็ญมาตลอด บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะโชคดีปลอดภัย สุขกายสุขใจยิ่งๆขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ